เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับทีมของเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกลังกัปตันทีมกันก่อนเลย เมื่อเขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวก็มาถูกสองใบเหลืองกลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมที่ฟาดแข้งกับทางทีมชาติฮังการี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาติดโทษแบนในการแข่งขันนัดต่อมากับทางทีมชาติเยอรมันและเจ้าตัวก็มีการตัดสินใจร่วมกับทางทีมชาติที่จะเดินทางกลับมายังทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก่อนกำหนดโดยไม่ได้อยู่ในแคมป์ทีมชาติต่อสำหรับเกมการแข่งขันนัดที่สองดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามการตัดสินใจนั้นของเขาเองก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากบรรดาสื่อมวลชนในประเทศบ้านเกิดของเขา นั่นจึงทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราออกมากระโดดปกป้องลูกทีมคนสำคัญรายนี้เลย เวอร์กิลฟันไดค์เป็นผู้นำทีมของเรานะสล็อตกล่าว เขาเป็นเช่นนั้นมาเสมอและเขาก็เป็นคนที่เราควรจะมองดูเขาเป็นเยี่ยงอย่างหรือเป็นแบบอย่างด้วย ใช่เลยเขาอำลาทีมชาติมาก่อนกำหนดเขาไม่ได้อยู่ในแคมป์ทีมชาติของเขาต่อและนั่นก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายจากบรรดาสื่อในประเทศฮอลแลนด์เอง มันเป็นการตัดสินใจของเขาในเรื่องนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าหากคุณมีการตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าคุณต้องการจะวิพากษ์วิจารณ์นักเตะสักคนหนึ่งไม่ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจของพวกเขาจะออกมาในทิศทางไหนหรืออย่างไรกันคุณก็ย่อมจะหาแนวทางมาวิพากษ์วิจารณ์เขาได้อยู่ดีถ้าคุณมีการตั้งธงมาตั้งแต่ต้นแบบนั้นแล้ว แต่ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก็คือนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาสมควรจะได้รับเลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่เหมือนจะแจ้งเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งกับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางไรอันกราเวนแบร์มิดฟิลด์ดัชแมนของทีมเราที่กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดหลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตเข้ามากุมบังเหียนต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล เขามีการปรับบทบาทให้กับทางกราเวนแบร์ถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่อดีตนายใหญ่ของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเองเคยเห็นนักเตะรายนี้ลงเล่นมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และแล้วนั่นก็สามารถจะช่วยปลดล็อกความสามารถที่ดีที่สุดของทางกราเวนแบร์กออกมาได้อีกครั้ง ล่าสุดตัวของนักเตะเองก็มีการเล่าย้อนความถึงเหตุการณ์ที่ทางสล็อตมีการโทรศัพท์ติดต่อมาหาเขาโดยตรง ซึ่งนั่นก็กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางอาชีพของเขาอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ หลังจบการแข่งขันในศึกยูโร สล็อตโทรมาหาผมนะ และเขาก็บอกกับผมว่าเขาจะมอบโอกาสให้กับผมอีกครั้ง กราเวนแบร์กล่าว เขาบอกกับผมว่าเขาขอให้ผมโฟกัสที่ตำแหน่งเบอร์แปด แต่เขาเองก็ยังมองผมเป็นนักเตะเบอร์หกอีกด้วย การตอบสนองแรกของผมเลยก็คือมันโอเคมากๆเลยนะ เพราะในฐานะนักเตะแล้วมันไม่ได้สำคัญว่าคุณจะลงเล่นในตรงไหนหรืออย่างไร ขอแค่คุณให้ได้ลงสนามก็เพียงพอ ตอนสมัยที่ผมยังอยู่กับทางอาแจ็กซ์ผมก็เคยลงเล่นในบทบาทนี้มาแล้ว แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะ ดังนั้นผมรู้ดีว่าผมต้องทำอะไร แล้วตัวของทางสล็อตเองก็เห็นผมในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วด้วย นั่นจึงทำให้เขาคิดว่าบางทีผมอาจจะลงเล่นเป็นเบอร์หกได้ สล็อตและจอห์นนี่ไฮติงกาเอาคลิปที่สมัยผมลงเล่นให้กับทางอาแจ็กมาให้ผมดู มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขารู้จักผมเป็นอย่างดี เรามีการพูดคุยกันถึงการยืนตำแหน่ง หารือกันว่าบอลจะมาตรงไหนและอย่างไร ผมต้องยืนเช่นไร และจะช่วยเปิดเกมรุกให้กับทีมได้แบบไหนบ้าง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมกันบ้าง เมื่อเขากำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมามากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังจากเจ้าตัวก็มีประวัติเรื่องอาการบาดเจ็บที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะ ประกอบกับการที่สโมสรเองก็มีการเซ็นสัญญากับทางจอร์จี้มามาดาชวีลีผู้รักษาประตูจอมหนึบทีมชาติจอร์เจียมาจากทางไอ้ค้างคาวบาเรนเซียที่ซึ่งเขาจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราอย่างเป็นทางการหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางต้นสังกัดเก่าในปีหน้า ด้วยเหตุนี้จึงเกิดกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมของทางอาริซอนตามมาท่ามกลางความสนใจจากสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าตัวของทางอาริซอนนั้นยังคงตั้งมั่นที่จะอยู่เฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไปและเจ้าตัวก็พร้อมที่จะแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับผู้ท้าชิงใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามาในปีหน้าด้วยโดยเขาไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายหนีออกจากทีมไปอย่างที่ใครหลายคนเชื่อกันไปเอง อาริสันเบเกอร์ยังคงมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลนะแม้ว่าจอร์จี้มามาดาชวิลี่กำลังจะย้ายเข้ามาแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของเราเองระบุ ทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียมีการสอบถามเกี่ยวกับเขามาตลอดช่วงซัมเมอร์เลยก็ว่าได้ และมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจะมีบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกยุโรปติดต่อเข้ามาด้วยเมื่อถึงปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นมันมีเรื่องให้ผู้บริหารของเราต้องทำการตัดสินใจ แต่สำหรับตัวของทางอลิสซอนเองแล้ว เขาต้องการที่จะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป และเขาก็หวังที่จะทำผลงานให้ได้สุดยอดเหมือนช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรา ซึ่งมีเกมสำคัญที่จะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสำหรับเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นี่ถือเป็นบททดสอบครั้งสำคัญสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ เมื่อโปรแกรมหลังช่วงพักเบรกทีมชาติมักจะสร้างปัญหาให้กับทีมของเรามาอย่างสม่ำเสมอ ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เองมันก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้ว หลังเกมนัดเดียวที่เราสะดุดก็คือในการเจอกับทางเจ้าป่า Nottingham Forest ซึ่งก็เป็นเกมหลังจากโปรแกรมการพักเบรกทีมชาติมาด้วยเช่นเดียวกัน แม้กระนั้นทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราที่ก่อนหน้านี้เราก็มักจะได้เห็นเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นต่อทีมของเราในเชิงลบมาโดยตลอดแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เมื่อตัวของทางเนวิลเองถูกเชิญไปออกรายการ Stick to Football Podcast และเมื่อเขาได้ถูกสอบถามถึงความคิดเห็นส่วนตัวต่อเกมระหว่างทางลิเวอร์พูลที่จะลงฟาดแข้งกับทางเชลซีดังกล่าวข้างต้น เจ้าตัวกลับมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเลยว่ามันจะลงเอยด้วยชัยชนะสำหรับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตพร้อมกับสามารถที่จะรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกต่อไปได้แบบยาวๆผมคิดว่าเราควรจะมาเริ่มต้นจากเกมการแข่งขันระหว่างทางลิเวอร์พูลที่จะเจอกับทางเชลซีกันก่อนเลยดีกว่า เนวิลกล่าว ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาไปได้ในเกมนี้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง ผมคิดว่าเชลซีเองมีทีมที่หนุ่มกว่าพวกเขาอยู่เล็กน้อยนะ แต่สุดท้ายแล้วจะต้านทานพวกเขาไม่ไหว โดยน่าจะพ่ายแพ้ไป สาม ประตูต่อสอง หรือ สาม ประตูต่อหนึ่งดังกล่าว แต่หากจะให้ผมคาดเดาสกอร์ที่ออกมาแบบเป๊ะๆ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วผมก็ยังมีความเชื่อมั่นอีกด้วยว่านี่จะเป็นเกมที่มีบรรยากาศที่สุดยอดมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้จนเกิดกระแสข่าวลือตามมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่สื่อในประเทศสเปนเองก็พยายามจะออกมาขยี้ข่าวเรื่องนี้แบบรายวันกันเลยทีเดียว แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Give Me Sport สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมืองหลวงจากแดนกระทิงดุเองก็เตรียมล่าถอยจากดีลดังกล่าวข้างต้นไปแล้วหลังจากพวกเขาเล็งเห็นแล้วว่ากลยุทธ์ที่พวกเขาใช้มาโดยตลอดในการใช้สื่อในมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางมาก้าออกมาปั่นหัวสโมสรของเราและรวมถึงตัวของทางเทรนต์เองนั้นไม่ได้ผลอย่างที่พวกเขาเคยคาดหวังเอาไว้ แม้ว่ามันจะมีการประโคมข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเทรนต์จะไม่ต่อสัญญาและเลือกย้ายไปอยู่กับพวกเขาในฤดูกาลหน้าแต่ทางลิเวอร์พูลเองกลับไม่ได้ยี่หระกับเรื่องเหล่านั้นและเดินหน้าการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางเรอัลมาดริดเตรียมปรับกลยุทธ์และจะไม่กระตือรือร้นในการเดินหน้าผลักดันดีลนี้ต่อไปอีกหลังมีการยอมรับเป็นการภายในในทีมผู้บริหารของพวกเขาแล้วว่ามันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะตกลงดีลกับตัวของนักเตะได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรอคอยโอกาสหากมันมีการเปลี่ยนแปลงใดๆต่อไปในอนาคตข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ